สวัสดีค่ะ บุ๋ม A4 สปามิดนะคะ upline ขิงกิษยาธร วันนี้ทีม A4 และ A2 ก็ได้มีโอกาสไป พบ โค้ชหมออั๋นนะคะที่วัด ก็สิ่งที่ได้ในวันนี้นะคะ โค้ชหมออั๋นได้ถามพวกเราว่าพวกเราได้ตั้งเป้าหมายไว้หรือยังนะคะ แล้วก็จะใช้เครื่องมืออะไรนะคะในการที่จะไปถึงเป้าหมายนะคะ ใครจะเลือกใช้เครื่องมือเล็กเครื่องมือใหญ่ เราก็ต้อง ศึกษารายละเอียดของสิ่งนั้น เพราะถ้าเราไม่ศึกษารายละเอียด เราก็ไม่กล้าที่จะนำไปพูดต่อว่าเรากำลังทำอะไร สินค้าคืออะไร บางคนโพสต์นะคะ แต่ยังไม่ได้ระบุว่าสินค้าที่เราใช้คืออะไร คำว่าระบุสินค้านั่นคือรายละเอียด ส่วนผสมวิธีการใช้ประโยชน์ แล้วก็ คุณสมบัติ3ไฮต่างๆที่บริษัทของเรานะคะ ได้ทำขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการคัดคนนะคะ คนเนี่ย ต้อง คัดเอามาแล้วช่วยอัปเกรดเราได้นะคะ ถ้า คัดคนที่เอามาแล้วดึงเราลงไปก็ควรจะพักเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ควรจะซ่อมรากของเราให้มันแข็งแรงนะคะ เพราะว่า ถ้า เราไม่ใช้รากที่แข็งแรงแล้วนะคะ การที่เราจะผ่านไปขั้นตอนอื่นๆมันก็ยากนะคะ การพูด ถึงสินค้าแต่ละอย่างนะคะ เช่นรำข้าวนะคะ เราก็ต้องรู้ว่า มีส่วนประกอบอะไรเป้าหมายอะไรในเชิงลึกอะค่ะ ถ้าแบบผิวเผินโชว์รูปภาพพูดแค่1อย่าง2อย่างอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่น่าดึงดูดนะคะ การพูด inner นะคะ ให้ใช้ inner ของตัวเองให้มากๆนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ก็ควรจะลองใช้นะคะ ถ้าใครใช้ผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ คนเขาก็จะอยากเป็นแบบเราที่มีหุ่นสวยสุขภาพดีหรือมีรายได้เพิ่มนะคะ แล้วก็ให้หาความเป็นสปามิด จะในตัวของเราเองหรือจะใน user ที่เราจะคัดคนเข้ามานะคะ คำว่าสปามิดเนี่ยเป็นอะไรที่ เป็นเครื่องมือที่ใช้คัดคนได้ดีมากๆนะคะ เพราะว่าด้วย6ข้อนะคะ ตัว S ตัว P ตัว A ตัว M ตัว I ตัว T นะคะ ในแต่ละความหมายมันเป็นสิ่งที่ คนใดคนหนึ่งที่มีอยู่ในตัวเองแล้วนะคะ จะช่วยให้สามารถประสบความสำเร็จในงานแล้วก็ในชีวิตได้นะคะ การโปรโมทลิงก์ต่างๆนะคะ เราควรจะโปรโมท เจ้าของลิงก์นั้นๆด้วยนะคะ อย่างเช่น โค้ชหมออั๋นนะคะ ในลิงก์ IdeaCast ก็ต้องบอกว่า คุณหมอท่านนี้นะคะ ท่านเป็นไอดอลของเรานะคะ จริงๆท่านมีงานประจำที่ดี แต่ว่าท่านทำไมถึงเลือกที่จะปล่อยพวงมาลัยจากงานประจำที่ เป็นอาชีพที่มั่นคงอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเราต้อง เกริ่นไปให้มีความน่าสนใจนะคะ หมออันบอกว่าคนเก่งนะคะ จะไม่ยอมเป็นคนฉลาด ก็เลยกลายเป็นคนโง่ เพราะฉะนั้นพวกเรานะคะ ยังไม่สามารถที่จะ เข้าขั้นได้ว่าเป็นคนเก่ง พวกเราก็จึงยังจะต้องมีการพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการที่ เข้าพบโค้ชหมออั๋น โคชชิ่งใกล้ชิดแบบนี้นะคะ เราต้องรีบนำเอาออกมาใช้ค่ะ อย่างแรกนั่นก็คือการไลฟ์สดนะคะ ปรับปรุงแก้ไขในรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นหัวข้อ เนื้อหา การ ไม่พูด ข้อมูลห้วนๆด้วนๆนะคะ ต้องมีรายละเอียดประกอบเพื่อให้ เกิดความ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไม่โดดเดี่ยวในเฉพาะสาระมากเกินไป พอดีบางคนเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะเสพสาระอะไรมากมาย แต่เขาต้องการองค์ประกอบที่เราแสดงออกไปดึงดูดเขาแค่ไหน หยุดให้เขาไม่เลื่อนฟีดหนีเราได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้น ในการไลฟ์สดถ้าเราจะ ให้เก่งต้องไลฟ์บ่อยๆนะคะทุกวัน 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งไม่พอค่ะ ต้องไลฟ์ทุกวันวันละ 2 ไลฟ์ 3 ไลฟ์ก็ได้นะคะ เราทำครั้งแรกเรามาดูแล้วก็แก้ไข edit ตัวเองในครั้งต่อๆไป ยังขาดตกบกพร่องตรงไหน เราก็ จะต้อง นำไปปรับปรุง มันเป็นอะไรที่ จะต้องดีขึ้นแน่ๆค่ะ ถ้าเราทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ สมองเรามันจะสั่งการแบบนั้น ขอบคุณค่ะ